ป๋องแป๋งเล่นแป้ง
ไม่ แข็งยามุน
อือหือ
อุ่นดักแป้ง
<laughs>
เอาอี
นวดแป้งอุ่น
เหนียวยุนพอด
ๆ อ่า
ี
ขยำ
ประดำจนหมด แบงแบงหยอกสียังดีกับฟ้า
เหลืองฟ้าแดงดี
และมีแบงขาว
อื ม นวดทุบตัดดึง
คืองูตัวไม่ยาว คืองูตัวยาว
เนี่ยตัวอะไร แมว
มีตาด้วย
ใช่
สองอัน
อืม แมวอ้าปาก
แม่อ้าปากหาวเดิน
ค้างค้างคาว
ข้างคาตัวใหญ่
เยี่ยมมาก ป๋องแป๋ง
บบังบแบงปั้นเป็ด
อือฮึ นี่
เหนียว
ร่มเห็ด
ยกเป็ดชุดใสเครื่องบินบินได้ คิดบินบินไม่ได้
รถไฟ <laughs> พี่ไม่ได้เขาจอดอยู่ใช่ไหม รถไฟ
รถไฟ ฮา
เฮฮา ลองผสมสี
โอ้โหอีโอ โอ้โห
เหลืองนี้
ต้องลองผสมสีอย่างนี้กับฟ้า
อ่าฮะ นวดไป
ยืดไปยืดมา
กลายเป็น
ไฟเป็นสีเขียว
สีเขียว
หมดเลย
สีเหลืองกับแดง
ไปเป็นสีส้ม
เปลี่ยนแปลงสวยเชียว นวดแค่เดี๋ยวเดียว
กลายเป็นสี
ส้ม จับหมับสีใหม่ ถูกใจ
สวยไม่น่าชม
<laughs> ขาวแดง
หรือสูงกลายเป็นสีชมพู
สีชมพู แดงฟ้า
แต่ฟ้ารวมกัน
นวด
และมีแป้ง
มันใช่ละ
ชม
นวดปั้น
เป็นวันกาคู โอ้โห
สองตา
ของตาเขา
โอ้โห
โอ้โห น่า
สี
รัก น่ารัก
<laughs> โอ้โห สี
โอ้โหสี ม่ว
เย้
ง
คิดทำแต่งปั้น กลมตันแบนกลวง เป็นตัวดอกดวง รถพ่วง
ผู้ ผู้ดวงรัง
เริงรัง จินตนาการ
ปีมาหักพัง
สองมือ
ทั้งมือ เตรียมพยัง
ปั้นแป้ง
มาแปลงเดินแปลง้
เย จบแล้ว
อาอีก
เอาอีก <laughs>